เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆครับ ขายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเองคันนี้ขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำๆระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า สภาพดีพร้อมใช้ครับ หัวฉีดก็เปลี่ยนมาให้สี่หัว เติมน้ำยาแอร์ให้พร้อม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลย สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครบคุ้มเลยทีเดียวครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยครับ ผู้ซื้อก็ซื้อไปใช้ได้เลยครับ พร้อมใช้ได้อีกยาว สียังสวยนะครับ หลังคาไม่ผุ สีสันสวยยังเงางาม มีตำหนิริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ด้านข้างขอบประตูนะครับ นอกนั้นยังสวยยังสมบูรณ์เงางามครับ รถปี ศูนย์สี่ นะครับ รถปี ศูนย์สี่ เชฟโรเลตครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ